ใครขับเนี่ยกูไม่ได้ขับนะ เออ ไม่รู้เรื่องด้วยนะ
ใครรถกูออกไปเนี่ย
โอเคก็วันนี้พบกับช่องแว่นลั่นshutter กันอีกแล้วนะครับ เปิดแปลกๆหน่อยเปิดในรถ คือจริงๆเมื่อเช้าอ่ะเราไป
ไปปลายอ่ะ
คาเฟ่มานะแถวบ้านซึ่ง mood ร้านดีมาก แต่เนื่องด้วยที่ร้านนะครับเปิดเพลง ซึ่งกลัวลิขสิทธิ์ <laughs> คือ
มันเข้าแน่เสียง
เราก็เลยถ่ายเป็น mood mood ร้านมาเนาะซึ่งร้านชื่อร้าน Coffee
Coffee
เนาะ mood ร้านดีแล้วก็กาแฟอร่อยนะครับ ราคาไม่แพงเนาะ
ใช่ ราคา standard กาแฟทั่วไปอ่ะอืมเขามีนี่เขามีอะไรนะเมกาแฟให้เลือก
อืม อ่า เออ
แต่แค่วันเนี้ยไม่มี
เออ
เออ
แค่วันนี้ไม่มี
ปกติก็จะเป็นคั่วคั่วอ่อนกับคั่วกลางค่อนเข้ม
กลางค่อนเข้ม เออ
ใช่ ก็ดี mood ร้านโอเคเลย
ใช่ แล้วก็ที่ร้านมีอยู่สองชั้นเนาะ
อืม
เออ ชั้นบนก็จะได้ feel แบบนั่งสงบสงบหน่อย
ใช่ชั้นล่างก็จะมีเคาน์เตอร์ที่นั่งเป็นนั่งบาร์แล้วก็มีพื้นที่แบบ
เออ ใช่ อ่า
เออ ให้นั่งด้านข้างเผื่อแบบ
ใช่
คุยกับบาริสต้าอยากถามเรื่องเม็ดกาแฟหรือแบบขนมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า แล้วก็ feel เออเขาเรียกอะไรอ่ะ ร้านมันจะแต่งสไตล์แบบ loft ได้ไหม
อืมเป็น loft ได้ได้ loft แล้วก็เออ
คือ loft
loft อย่างเดียวไม่มีอะไรเลย
แต่มันมีความเหมือนมิเซนด้วยปะวะ
ใช่หน่อยๆนะเป็นกลิ่นเออ
อ่าเป็น นี่เป็นไง มีความรู้เรื่องศัพท์เทคนิคของ interior
เพราะว่า interior
ใช่
ผมเรียน interior ครับ
เพื่อนเพื่อนเรียน interior ถามว่าร้านโอเคไหมโดยรวมดี แต่ถามว่าทำไมเราไม่เปิดคลิปที่ร้านก็เพราะว่าลิขสิทธิ์นะฮะ เรากลัวเรื่องเสียงมาก วันนี้ชิ้นเนาะอยากไปสนามหลวงสองซึ่งอยากไปดูดูอะไรบอกคนดูเว้ย
ดูต้นไม้แล้วก็ดูของใส่ตู้ปลาเพราะว่านี่ก็เลี้ยงปลาไม่ได้จัดตู้ปลานานแหละก็ว่าจะไปดูของมาใส่เพิ่ม
เออ คือวันนี้คอนเทนต์มันจะเป็นคอนเทนต์แบบ
ชิวๆ
ชิลๆอ่ะเออคือไลฟ์สไตล์ไปดูสิ่งที่จะทำกันอะไรเงี้ย
ไลฟ์สไตล์มาก
ไอเลี้ยงปลาปลูกต้นไม้เนี่ยทำอยู่แล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้ไอชิ้นมันจะได้ต้นไม้หรือว่ามันจะได้อะไรไหมเนาะ ต้องบอกว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าเสียบุคลิกมาก เพราะว่าอัดกล้องแต่ไม่มองกล้องเนาะเพราะมองทางอยู่ตอนเนี้ยกำลังมองทางช่วยชิ้นดูรถอยู่เนาะ
นะ
ไอชิ้นก็ไม่มองกล้องนะตอนนี้ ผมก็ไม่มอง
ใช่ เพราะว่าถ้ามองกล้องอาจจะได้ต้องไปคุยกับประกันอะไร
<laughs> ก็อาจอาจจะได้คอนเทนต์ใหม่ไง
เออ
เออ ซึ่งคอนเทนต์ก็อาจจะไม่ค่อยอยากได้ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่
เปลี่ยนกันชนเรื่อย
คอนเทนต์แนวนั้นไปดูแล้วกันว่าจะได้ต้นไม้หรือว่าจะได้ปลาหรือว่าจะได้อะไรกลับบ้านไหมหรือจะได้อะไรมากกว่านั้นด้วย
ใช่ แล้วก็อะไรนะ
นะ
วันนี้อาจจะขาดตัวโจ๊กไปนิดนึง เพราะว่าม่อนติดธุระ
เออ ตอนแรกจะมา พอออกปุ๊บ บอกว่าไง กูมาไม่ได้แล้วกูมีธุระเออเรียบร้อยก็เลยน่ะ
รออาจารย์รออาจารย์อาจารย์เข้ามาแล้ว
ข้างข้างฝั่งนู้นมีคอนเทนต์ปะอ๋อไม่มีแล้วเขากลับลำตกใจเห็นเขาเปิดไฟพาหมาก เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าวันนี้จะทำอะไรเนาะ
เออ
คอนเทนต์ง่ายๆ ชิวๆ วันนี้
อีกเรื่องหนึ่งที่ connect จาก
เออ
อี พี ที่แล้วก็คือเรื่องฟิล์มเปลี่ยนมาแล้วแบบชื่นอกชื่นใจเวอร์
เออ เฮ้ย บอกตรงว่ารถมันเย็นขึ้นนะ และแอร์มันรู้สึกว่า
ฉ่ำฉ่ำ
คือคือฟิล์มมีผลต่อแอร์นะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เย็นเนาะ ก็ต้อง thank you มากๆสำหรับร้านที่ไปติดมา นะครับ
ขอบคุณเพื่อนด้วยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไปติดมา
เออ เออ ขอบคุณเพื่อนด้วยที่เพื่อนไปติดมา ไม่งั้นผมว่าแสบขาอยู่ไม่ได้นะฮะ สะพานนี้กูบอกเลย ถ้าถ้าเอารถกูมา
ถ้าปองคุณมากูว่า
ไม่น่ารอดอ่ะ
ไปครับ
อืม นี่ยังชันอ่ะไอ้เชี่ย
เบ้หน่อย
เอ้ย
เราเบ้หน่อยตามสไตล์เพื่อนเราแต่น้อยรถเราไม่ได้เตี้ยเท่าเพื่อนก็ขอเบ้หน่อยละกันแอะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีพอไม่ต้องอันนี้เขานะ
ไม่ต้องไม่ต้องไหว้ใช่ไหม
เออไม่ต้องไปหาเขาอะ
เอ๊ะคุณไงเนี่ยแบตกงแบตกล้องโทรศัพท์คุณทิ้งหมดเลยอะ
เฮ้ยพี่รออะไรอะ พี่รออะไรนะมันถึงแล้วพี่ก็ไม่ลง
เตรียมของให้พี่อยู่ไง
ได้เวลา
รุยเดี๋ยวลืมกุญแจอีก
มึงอย่าลืมกูขอร้องอะ ไปเร็ว มึงดูอากาศดิ
อากาศไม่น่าเดินเท่าไหร่แต่เราเป็นหนุ่มนักรุยอันนี้คือถ่ายแล้วเหรอ
ยูทูบเบอร์ อายุเนี่ย
ถ่ายอยู่ด้วย
record ยาวเลย
กำลังเตรียมของก็ยังถ่ายเนาะ
ไม่แล้วมึงมาเวลาเนี่ยกี่โมงเนี่ยสี่โมง <laughs> จะสี่โมงแล้ว
ว่าเหี้ย มือไม้อ่อน
ไปดูกัน <laughs> มึงไม่อ่อนรู้ว่าจะเสียตังค์ไง
เออ
หนุ่มน้อย
คิดอยู่ไงว่าแบบเออ layout มันจะสวยไหมอะไรอย่างนี้เราซื้อไปใช่ว่าแบบเราจะไปวางได้เลยเราก็ต้องคิดภาพในหัวก่อน
ได้เดี๋ยวอย่างมึงจัดไงก็ได้
ไปชมกันดิจะ
เรียนแบบไวๆเลยนะฮะ
อืม
คือได้นี่มาแล้วหนึ่งใช่ไหม แล้วก็
อันนี้อีกสองต้น
ซื้ออันนี้คืออะไร อันนี้เขาเรียกต้นอะไรวะ
ไม่รู้ฟอร์มมันสวยอันนี้เขาเรียกต้นอะไรพี่สาหร่ายญี่ปุ่นฟอร์มมันสวยดิ
ก็ลองดูเอาไปเอาไปรวมในตู้อะเป็นยังไง
โอละฮา
อืมเรียบร้อยติ๊งอะไรนะ
ลอยเดี๋ยวไปใส่ตู้ปั๊บมันก็ลอยเหมือนเดิมเทงเต้งเหมือนเดิมกู
อืม มึงก็ใส่นี่ดีคาร์บอนไง
ก็ต้องค่อยๆเลี้ยงไปไงโบรมันเป็นฟอร์มสวยดีมันแผลๆสวยดี
สลัดผักชีเหรอ มึงไปตลาดก็ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ผักชีแบบนั้นสิเฮียแบบนั้นเขาไว้กินกับลาบ
อ๋อ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เอ่อร้านขายต้นไม้นะไม้น้ำไม้น้ำให้มันเลือกก่อนซึ่งมันโดนไปแล้วด้วยนะ ไปไหนละเออ
อยู่นี่ไง
โดนไปแล้วแล้วจะโดนอีกแล้ว
ก็โดนอีกอีกแล้วต้นสองต้นแต่ประกาศประกาศตัวเดียวเลี้ยงมันจะแบบถ้ามึงเลี้ยงอ่ะมันจะหงอยหงอยซึมซึมมาดิ
อืม
อืมก็ต้องพยายามไปเล่นกับมัน
ยังเป็นปลาเด็กอยู่นะคะ อ่ายังเป็นปลาเด็กอันนี้น้องเลยขึ้นกลางๆหน่อย แต่ถ้าใหญ่จริงๆนะบางตัวนะสามนิ้วเลยหักสาม
ฮะ
สบายตัวเลยดิ ฮะ
ได้ของแล้วก็เดินริ้วเลย
เอ๊ะได้ของแล้วทิ้งกูเลยอ่ะ
กำลังคิดไงคิดว่าเออมันจะจัดยังไงดีวะพอซื้อมาหลายต้นอยู่
ว่า ทำไม เออมึงซื้อมาทั้งหมดกี่ต้นวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าต้น
ห้าต้น
มาดูกันว่า ตู้ของมึงมันจะเป็นยังไงช่วยกัน
ยังไม่ให้ดูวันนี้นะเพราะว่าต้องรอเป็นอาทิตย์เลยกว่ามันจะแบบได้ฟอร์มสวยๆเพราะว่าดูวันแรกไงก็บอกเอ้ยไอ้นี่จัดตู้อะไรเนี่ยเผื่ออาทิตย์หน้าจะไม่ไม่อยู่ละ
เออ ใช่ไหม คือมันสวยจัดเหรอ
คือมันตาย
ก็วันนี้เป็นไงถือว่าสำเร็จไหมสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ
ก็โอเคเราได้มาดูสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ย
อืมเดี๋ยว
ตอนเนี้ยกลัวรถถอย
เอออ่ะงั้นเดี๋ยวกูไปถ่ายในรถแล้วกัน
อ่ะได้เดี๋ยวค่อยไปสรุปกันอีกทีในรถ
ร้อนด้วยร้อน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 
เอออากาศแม่งฉ่ำ ผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันเกิดจากอะไรอีกแล้วไม่รู้ว่าคนที่บ้านขับไปโดนอะไรหรือเปล่านี่
ใคร ไม่เหรอไม่โดนแม็กนี่
เฮีย ไม่โดนอ่ะยางยางผมกินไปเลยอ่ะ ถือกล้องเอียงปะเนี่ย
เออมูดมูด
ก็เป็นอีกวันที่แบบเออได้ทำสิ่งที่ชอบเนาะเป็นวันว่างๆที่แบบเอออย่างน้อยเราก็ได้ดูของที่เราอยากได้ได้คอนเทนต์ด้วย
เออ เออ
อาจจะแบบไม่มากก็จะเป็นช่วงเวลาที่คั่นสำหรับคลิปหลักอะไรอย่างงี้
เออไม่แต่จริงๆก็คือจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปลองไม่ได้นะเพราะว่าเราเดินทางด้วยน้ำหวาน
อืม น้ำหวาน
นะฮะซึ่งวันนี้น้ำหวานเย็นมากหลังจากที่ไปติดฟิล์มในกล้องไม่รู้มันเห็นชัดหรือเปล่าว่าบานหน้ากับบานหลังอ่ะมันต่างกันไหม
ไม่มีคำว่างอแง คิดว่ามันคัดอยู่นะ
เออ
เพราะว่าบานหน้าใสแบบใสเลยอะ
ก็ลองดูแล้วกันไหนโชว์ดิอวดของหน่อยได้อะไรมาบ้าง
โอ้โหเราอยู่ไกลด้วยก็ได้ต้นไม้มาแต่ไม่เยอะหรอกแต่เอามาจัดเฉยๆอืม
ได้ต้นไม้มา คือต้นไม้อย่างเดียวเลย ไม่แล้วตะกี้บอกจะซื้อกุ้ง
กลัวมันตายอ่ะกลัวแบบอากาศมันร้อนอ่ะก็เลยว่ายังไม่เอาเดี๋ยวค่อยมาอีกทีอาทิตย์หน้าหรือไม่ก็
ถ้า
ช่วงที่ว่าง
เสร็จแล้วช่วยกรุณาถ่ายรูปตู้ส่งมาด้วยต้นไม้
เดี๋ยวได้ดูแบบสวยๆเลยครับคุณพี่เออ
เออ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 กูจะรอดูโอเค
พูดไปก่อนพูดไปก่อนแต่คิดว่าจะได้ดู
ก็วันนี้น่า เออก็วันนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะ
ประมาณนี้ก็เป็นช่วงที่แบบที่เราบอกว่าจะกลับมารันดูมันไปเรื่อยๆมันก็จะมีช่วงเวลาที่มีคลิปน่าดูน้อยน่าดูมาก
เออ เออ
<laughs> น่าดูสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยก็
อย่างวันนี้รู้นะว่าคลิปอะ
น่าดูน้อย
<laughs> น่าดูมากเออ
เออ ก็ติดตามกันไว้หน่อยยังไงก็เดี๋ยวจะอัพคลิปเรื่อยๆมีคอนเทนต์ดีๆเรื่อยๆอาจจะมีแบบเอออย่างน้อยถ้าแบบมีช่วงเวลาที่ว่างจริงๆเราจะออกทริปเป็นรถทริปด้วยไปเที่ยวกันใกล้ๆก็คือลาดลีอะไรเงี้ย
เออ เออ เอ้ยแล้ว เออ ถูกแต่
บลาบลาบลาว่าไป
จะบอกว่าเร็วๆนี้จะมีคลิปรีวิวอยู่คันหนึ่งเว้ยที่คนขอมานานมากแล้วแล้วก็
อ่าใช่ถูก
เคยโพสต์ไปใน YouTube นั่นแหละว่าอยากดูคันนี้ไหมซึ่ง ก็เป็นรถผมเอง
อืม
ที่ไม่เคยรีวิวที่ไหนมาก่อน
ใช่
แล้วกูอยากให้ feel ในคลิปนั้นอะแม่งเป็น feel เดียวกับคลิปแรกของของช่อง
อ๋อ
เออ <laughs> กูจะลองทำคลิปนั้นให้เหมือนคลิปแรกของช่องดูดิ
ได
เดี๋ยว sound เซิร์ฟใช้ใช้อันเดิมแม่งเลย
้ เออ
เออเดี๋ยวลองไปดูกันว่าในคลิปนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็เป็นวันเบาๆชิวๆเนาะง่ายๆอีกหนึ่งวัน
ใช่เป็นวันแบบก็ดูว่าเป็น vlog
เออ
one day ว่าทำอะไรกันบ้างอะไรยังไงกันบ้าง
เออมันอาจจะดูแบบตัดสลับโยนไปโยนมานิดหน่อยแต่ก็
อืม ก็อยากจะเสนอความเป็นตัวตัวเราตัวพวกเราให้ทุกคนได้ดูว่าเป็นยังไงทำอะไรอ่ะ
เออ ถูก ถูก โอ
จะได้แบบหายเหงากัน
แล้วใครเหงาแทน
เราเหงา
<laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ใครอยากดูอะไรก็ลองคอมเมนต์มา
ประมาณนี้ ใช
เนาะ
่
แล้วเดี๋ยวว่ากันในคลิปหน้าครับผม
อือหือ
ไปบ๊ายบาย สวัสดีจ้า
เหมือนแรงอ่ะเฮีย ขอบคุณครับ